จากอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว
So before the pound-for-pound king sharpens his fangs for his next prey, let's take a moment to relive his most unforgettable fights.
ส่วนรุ่นพี่นี่ แชมป์ร้อยห้า ปอนด์ จากตาล สุมอุบลราชธา นี ยกที่สี่ มันดูต้องเรียกคะแนนคืนนะครับ
After dominating the light flyweight division, Inoue moved up to junior bantamweight, claiming impressive wins, including a knockout of Kohei Konya.
โดนนับแปดยัง ไงก็เสียแต้ม นะครับสิบต่อแปดทางด้านคู่นี้ในยกที่สามที่ผ่านมา คนแพ้โดนคนที่โดนนับแปดก็จะเสียสองแต้มครับ
ต้องเอาคืนแล้วครับ
But it was his bantamweight debut in May two thousand eighteen against Jamie McDonald that cemented his legacy.
ต้องเอาคืนนับ แปดคืนให้ ได้ แต่ทาง ด้านรุ่นน้องอย่างน็อตใหม่นี่แม่แข้งแกดี จริงๆครับทั้งแข้งซ้ายทั้งแข้งขวา
McDonald hit the canvas early from a devastating left hook.
จับในแล้วจะตีโอ้โห
Clearly Inoue with the body punch that
ทางด้านของ น็อตใหม่นี่ พอจับล็อก
Though he managed to rise at the count of five, he was in deep trouble.
คอนี่ล็อกแน่นจริงๆครับ ล็อก จะให้รุ่นพี่อย่างยอด
and the combination has McDonald to the ropes, right and left, and that is it.
กุมารนี่ทำอะไรก็ลำบากครับ ขยับ เดิน ต้องใช้หมัดใช้ ศอกแล้วครับ
History is made in Tokyo, Japan.
ขยับเดินเข้าไป
The referee waved it off, crowning Inoue a champion in his third weight class.
โดนเบิ้ลแข้งซ้ายไปสองที แล้วก็ถอยหลัง เลยครับ
พยายามจะเดินเข้าหาครับยอดกุมารครับเอาครับ
After dismantling Jamie McDonald,
จับใน
Inoue set his sights on the World Boxing Super Series, a tournament where only the elite dared to compete.
ตี ลำบากครับโดนทาง ด้านน็อตใหม่ ล็อกไว้อยู่ พยายามที่จะเก็บอาวุธวงในครับไม่ให้
In the quarterfinals, he faced former world champion Juan Carlos Payano.
ทางด้านยอดกุมารออก ได้ถนัดถนัดเลยครับ ต้องแยกออกก่อนเลย ครับ
It took just one explosive moment for the monster to live up to his name.
เสียงหมัดเสียงศอก ครับยอดกุมาร แล้วก็เปลี่ยนไม้ตายเลยครับ ตีหัวมาครับน้องใหม่แขนตีหัวเข้าบ้างนี่ครับมาโยกหลบแข้ง
As he unleashed a thunderous right hand that sent Payano crashing to the canvas.
เข้ามา ในระยะแข้งก็ดีดครับทั้งซ้ายและ ขวายอดกุมารยก
A knockout so electrifying, it earned the Ring Magazine's Knockout of the Year.
บังถึงตัวให้ไวครับ ต่อยหมัดไปหนึ่งทีกอดเอาไว้แล้วครับ
In the semifinals, he squared off against Emmanuel Rodriguez, wasting no time as he stalked his opponent like a predator, unleashing thunderous
เผาเวลาด้วย ทางด้านน็อตใหม่ กอดไว้ครับล็อกคอ ตีเข่า ไม่ได้แน่อย่างนี้ครับ เข้าไปใหม่ครับ
ได้เปรียบแล้วครับ
combos that echoed through the arena.
ได้นับ แปดถอยทำแล้วครับอย่างนี้น็อต
Off his feet. Big right.
ขณะที่ยอด กุมารก็ลุ้นแล้วครับ
Inoue early on. Spectacular.
จะต้องเอานับคืนให้ได้
Oh, there. Oh.
ใส่เข้าไป
The one-sided assault continued in round two.
ขยับเดิน แม่ดูน็อตใหม่แก ถอยหลังขยับแล้วก็ดีแข้งขวา
From Inoue. This is a, a fearsome flurry, and he's
อ่า จะต่อก็ต่อลำบากครับ
he's got
Once Rodriguez got back to his feet,
โอ้ลูกนี้
Inoue came charging in like a raging bull
ต้องต้องต้องเตือนแล้วครับระวังกติกาขัดขา
Rodriguez. Here comes Inoue. Oh, he's got it to the body.
ขัดขานี่ฟาวครับ
and ended his foe's misery with a crunching body shot.
เดิน เข้าหาครับยอดกุมาร แต่ว่าน็อตใหม่ครับ เล่นเกมรับครับแล้วคอยโต้สวยๆต้องระวังด้วยครับ โดนนับไปแล้วครับแต่ว่ายอดกุมารครับมี
After dismantling Rodriguez, Inoue advanced to the grand finale against Nonito Donaire.
กำปั้นครับเดิน เข้าไปครับ อาวุธ นี่จะใช้เรียกคะแนนคืนครับแม่ถัก
The clash at Saitama Super Arena lived up to the hype.
ถากไปนิดเดียว หักเหลี่ยมมาแล้วเสียบครับอ้าวทำได้ดีครับยอด
Inoue opened strong with sharp jabs.
กุมาร พยายามจะจับแล้วตีเล่นในครับ อยู่ในนี่พอจะเสียบได้
But in round two,
บ้างครับอ้าวครับผ่าออกไปข้างนอกครับทางด้านน็อตใหม่
Donaire fired back, opening a cut above Inoue's eye.
ก็ต้อง ระวังด้วยเหมือนกันครับยอดกุมารเวลาเข้ามาครับให้หลวมในจังหวะ
Here comes the left hook.
ไม่ปะทะ
Bang
There we go, a
แล้วครับ
on the button.
shot.
หาช่องฮะจะปล่อย
The Japanese was forced to retreat, relying on head movement and careful countering.
ขวาอีกหรือเปล่า มา พูดขาดก็มาแล้วครับสองดอก ขวาของน็อต ใหม่
Being answered by Nonito Donaire.
ดันแล้วครับเหลี่ยมเข่า
It's good stuff.
นี่ทำให้ยอด กุมารนั้นตียากครับ
Good short left hook went in and again from
เข่า บัง
Decade now as well. Lovely left hook.
right.
แยกออกมา
As the rounds unfolded, the fight turned into a brutal chess match.
นี่เป็น ยก ที่ สี่แล้วครับ
Into the second half of the fight.
ช่วงปลายยกหมดยกที่ สี่
Inoue lands.
Try and pick these counter shots, counter left hook there.
Reputation as a puncher is, as it is, uppercut.
In round nine, Donaire nearly floored Inoue with a thunderous shot.
Wow. Oh!
Counter right hand.
But Inoue answered with a crushing left hook to the body.
This is the home crowd now really getting behind him.
ดีกับทุกมุมบ้าน
That's a lovely left to the body.
ดีกับทุกคน
Inoue's relentless combinations and pinpoint counters eventually
ปุ๋ยรุ่งอรุณ
กำลังจะเข้า สู่ยกสุดท้ายยกที่ห้าครับ
overwhelmed Donaire, though the veteran never stopped fighting back.
คู่ที่สองระหว่างยอด กุมารกับ
Inoue's round.
น็อตใหม่
Oh, and again.
Really hurt Donaire championship rounds.
ครับ ทางด้านน็อต ใหม่นี่ได้นับ
Right
Oh!
ทาง ด้านยอดกุมาร
sense the shots landing cleanly
ครับ
Oh, believes in himself.
because
Doubt can kick in, but this is good stuff from Inoue.
พยายามจะไล่แล้วครับ
After twelve grueling rounds, Inoue emerged victorious by unanimous decision,
เสียนับโดนนับในยกสามยกสี่นี่ก็คิดไว้ทำไว้ฮะ
claiming the Muhammad Ali Trophy and further solidifying his legacy as one of the best in the world.
จุดนี้ จิ้มเข่าขวาได้ครับ แต่ว่า ก็ได้ทีเดียว เพราะว่าทางด้านน็อตใหม่ป้องเต็มที่ครับเหลี่ยมเข่า เหลือยกเดียวยกสุดท้ายครับ ไม่มีแก้ตัวแล้วฮะ ลองจับมาที่มุมน้ำเงินครับน็อตใหม่ รุ่นน้องครับ
ครับ ยกที่แล้วนี่ถอยหลังทำแล้วครับ ถอยกูดแล้วก็ออกอาวุธดีดแข้งขณะที่คนนี้ครับยอดกุมารโดนนับแปดรุ่นพี่อย่างยอดกุมารนี่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับยกสุดท้าย แน่นอนแล้วครับ
ก็ต้องเน้นไม้ตายนะครับ หมัดศอกหรือจะเป็นเตะก้านคอ ทำให้ได้นะครับแต่ว่ามันเป็นไปได้นะครับมวยไทยไก่เดือย
ครับ
ไม่มีอะไรแน่นอน นี่เป็นนัดส่งท้ายปีเก่าครับปีนี้ฮะ อีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่แดนปีใหม่แล้วครับวันนี้ยี่สิบแปดแล้วครับ เดือนนี้เดือนธันวาคม มีสามสิบเอ็ดวันคุณสิริ
ครับ
จากยี่สิบแปดไปก็แค่อีกสามวันก็สามสิบเอ็ดแล้วครับ นั้นมวยไทยเจ็ดสีส่งท้ายปีนี้เลยครับ นัดสุดท้ายของปีนี้คือเดือนนี้เดือนธันวาคมยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ
แน่นอนแล้วครับต้องเป็นฝ่ายเดินแล้วครับอย่างเดียวก็คือต้องสาวหมัดอย่างนี้ สาวหมัดใส่ครับยอดกุมารขณะที่น็อตใหม่ล็อกคอ ใช้เวลาเล็กน้อย แม่ได้เปรียบครับ ถอยหลังทำครับน็อตใหม่ อายุน้อยกว่าถึงเจ็ดปี สาวหมัดใส่ ยอดกุมารแม่แต่ว่าจะเข้าไปต่อยนี่น็อตใหม่แกถอยทีเตะล่าง นี่แหละครับการคอหมัดสวน แต่ยังไม่เห็นการคอแบบจะๆเหมือนยกสาม
เอาครับเดินเป็นสากลเลยครับยอดกุมารแต่ว่าโดนลัดใต้ปีกครับ น็อตใหม่ แม่เก็บอาวุธครับไม่ให้ทางด้านยอดกุมารออกได้ถนัดครับแต่ว่าเดินเข้าหาครับช่วงเวลาที่เหลืออยู่พยายามจะเดินและใช้กับปั้นโอ้ศอกซ้ายไปเหมือนกันครับแล้วล็อกไว้เลยครับน็อตใหม่พยายามที่จะล็อกไม่ให้ออกอาวุธได้ครับโอ้แล้วล็อกแน่นทีเดียวฉากออกครับ
ก็เป่าเคลื่อนที่ฮะ ทำให้รุ่นพี่ต่อยยากหน่อย เป่านิ่งนี่มันก็อันตรายครับ ขาต้องไม่ตายครับน็อตใหม่ นี่ฮะโอ้ถอยเร็วเลยครับแล้วก็มีอาวุธ สร้างความ กดดันไว้ก่อนไม่ให้ยอดกุมารนั้น ได้เน้นอาวุธได้ครับ มา ต่อยไม่ได้ศอกไม่ได้ก็มาเน้นเข่าแล้วครับ โอ้โหแกก็พยายามเลยฮะยอดกุมาร เสียยกสามนี่ครับโดนนับแปดนี่มันก็ทำให้เหนื่อยเลยครับ
เดือดร้อน
โจทย์ยากเลยครับ
ครับ แม่โดนนับแปดไปเดือดร้อนเลย อายุมากกว่าด้วย <laughs> ล็อกหลังครับ อ้าวสับมือ แม่แทบวิ่งแทบวิ่งวนเลยครับ ยกสุดท้ายแล้วด้วย
นี่ฮะ
มีอะไรจะสู้ครับ
มีโอกาสก็ได้เจอกันอีกแน่ครับคู่นี้ครับ อาจจะมีมีแชมป์เป็นเดิมพันเลยก็ได้คุณสิริ
อ่า
ร้อยห้าไปเลยครับวันนี้ร้อยสี่
มีโอกาสนะครับ
อ่า ยังเป็นมวยถูกคู่อยู่ฮะ วันนี้ร้อยสี่ครับเกมของน็อตใหม่มามาตวัดขวาขึ้น กกหูพอดีเลยครับ อ่าสัญญาณมาหลายครั้งนะคุณสิรินะ
ครับ
แต่มาทำสำเร็จในช่วงปลายยกสามครับ
โอ้โหเตะจุดนั้นแหละครับก็เรียกว่าจุดน้ำในหูแหละครับ จุดการทรงตัวปากเข้าไป โดนนับแปดเลยครับเสียหายครับวันนั้นว่ายกที่สามครับ
โอ้เดินเข้าหาครับน่าสนใจครับ พี่รามกูลพูดถึง ถ้าครั้งหน้าเจอกันนะเป็นการชิงแชมป์แล้วยังไงครับ
ครับเอาแชมป์วางไว้ก่อน
ก็แชมป์ร้อยห้าครับเพราะว่าน็อตใหม่ร้อยสองเขาก็เป็นอยู่แล้วก็ สละไปครับร้อยสอง ชิงร้อยห้าได้ก็ต้องต้องเป็นแชมป์ใหญ่กว่าครับ แล้วก็อาจจะไปได้อีกหลายเส้นแล้วครับสำหรับน็อตใหม่ดูโครงสร้างครับ เป็นมวยที่มีพัฒนาการศอกครับ ทำเป็นเล่นไปครับ มาแล้วครับเสียระฆัง
เอาตัวรอดได้ครับ
ครับรุ่นน้องครับ กับรุ่นพี่น้ำใจนักกีฬายี่สิบสี่กับสิบเจ็ดครับ ยอดกุมารนั้นวัยยี่สิบสี่ปีแล้วครับ
แม่ไปพลาดโดนเตะ นับแปดนะครับ
ครับก็สัญญาณมาตั้งแต่ยกสองแล้วครับ
ครับ
ยกสามทำได้ครับ ปลายยกพอดีเลย ด็อกเตอร์นาคินคำศรีครับบนเวที ไปแล้วครับได้นับแปดยกสามก็ไม่มีปัญหาแล้วครับผู้ชนะในวันนี้คู่นี้ครับน็อตใหม่วออุรชาครับลูกหลานจากตาพระยาจังหวัดสระแก้วครับ ชนะคะแนนรุ่นพี่ยอดกุมารรถสวยจ่าเจตไป
เอารางวัลผู้ชนะในคู่ที่สองไปเลยครับ สองหมื่นแปดพัน บาทครับส่งท้ายปีครับจากผู้สนับสนุนของเราครับบริษัทรอยัลดีไทยแลนด์จำกัดผู้จัดจำหน่ายเครื่องดื่มเกลือแร่รอยัลดียาหมองน้ำเชงเชงอิ้วกลิ่นยูคาลิปตัสสาแหลกแหนบรูปทุกยี่ห้อโลโก้เครื่องดื่มผสมสารสกัดโสมเกาหลีตา จี เอส ดี ยาบำรุงร่างกายกระชายดำตราใบห่อชนิดแคปซูลบริษัทฮิโรไมซินฟาร์มาจำกัดเครื่องหมายการค้าตรานักสู้วัวกระทิงวิตามินมาโนโปวิสลับและมาโนโปวิแท็บชนิดเม็ด ครับ
ยาแผ่นตราเสือ สิบเอ็ด ตัวสำหรับดองเหล้าแก้กระษัยบำรุงร่างกายช่วยเจริญอาหาร
ยาน้ำตราเสือสิบเอ็ดตัวสูตรหนึ่งหนึ่งหนึ่งบำรุงร่างกายยาน้ำตราเสือสิบเอ็ดตัวสูตรหนึ่งหนึ่งหนึ่งสำหรับบำรุงร่างกาย
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
ผลคะแนนมวยคู่ที่สองจากกรรมการทั้งสามท่าน ให้แดง สี่สิบหกต่อสี่สิบเก้า เป็นเอกฉันท์ทั้งสามเสียง ผู้ชนะครับทางด้านน็อตใหม่วออุรชาครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปทั้งสามทั้งสามเสียงครับ สี่สิบหกต่อสี่สิบเก้า คู่รองน้องคู่เอกมาแล้วครับคู่นี้ สู้กันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ นักมวยทางด้านมุมแดงครับลูกหลานจากอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรเกียรติเพชร เพชรเดือดโกลิตะมวยไทย คู่ต่อสู้มาจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีวัย สิบเก้า ปีซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสันติอุบล ดอกไม้ไฟสันติอุบล กรรมการชี้ขาดบนเวทีคู่นี้เป็นจ่าสิบเอกกฤษดารัตนทิพย์ ให้คะแนนข้างล่างสามท่านวิสุทธิ์สุวรรณวิจิตรสมคิดอย่าลืมญาติและดรนาคินคำศรี
ก่อนจะไปชมคู่รองสัปดาห์นี้ครับระหว่างเพชรเดือดกับดอกไม้ไฟทั้งคู่ครับมีเงินรางวัลก่อนชก ให้กับทั้งคู่ด้วยครับจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท จากผู้สนับสนุนของเราครับเริ่มกันที่บริษัท Bio Energy Group หนึ่งหกแปด จำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายหลอดไฟโซลาร์เซลล์ Bio Energy และจุดพักรถณห้องอาหารคุณสาลายและแหล่งรวมของฝากจังหวัดชุมพรครับขอบคุณผู้สนับสนุนทั้งสองท่านด้วยครับ
เรามาฟังประวัติคร่าวๆของมวยคู่นี้กันหน่อยครับ เพชรเดือดโกลิตามวยไทย จากแก้งคอชัยภูมิครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร ไม่เคยชกกันมาก่อนครับมวยคู่นี้ เพชรเดือด ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรเกียรติเพชรผลงานสองครั้งหลังแพ้คะแนนยอดกุมาร รถสวยจ่าเจตที่นี่นะครับช่องเจ็ด เอส ดี ล่าสุดก็ชนะคะแนนหนึ่งสยามสเดชพันธ์ที่นี่ครับ ส่วนคู่ต่อสู้ดอกไม้ไฟ วัย สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสันติอุบลอยู่ที่จังหวัดอุบลครับสองครั้งหลังชนะคะแนนพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่นี่ครับช่องเจ็ด เอส ดี ล่าสุดไปชนะคะแนนเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ที่สนามมวยราชดำเนินมาครับ
มาถึงรองคู่เอกครับคู่นี้ โอ้โห เข้มข้นแหละครับตั้งแต่คู่หนึ่งคู่สองร้อยสี่ปอนด์ด้วยกันทั้งคู่
ครับ
นะครับคู่นี้ขยับขึ้นมาหน่อยร้อยเก้าปอนด์ครับ
ในช่วงที่นักมวยไหว้ครูแล้วก็ฝากรายการมวย รวมพลคนรักคลองเคียนบวกเกียรติเพชรสัญจรครับ วันศุกร์ที่สองมกราคมสนามมวยชั่วคราววัดคลองเคียนตำบลท่าสุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี จัดใหญ่เลยครับ บิ๊กไฟเลยทีเดียวปีใหม่เอราวัณเจอคมเพชรสิทธิ์สารวัตรเสือก้องศึกสวนหลวงรถยกเจอกับรุ่งแสงตะวันสอภาราชไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอยอดยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตยอดกันช้างนครศรีเจอกับจิรวัตรสราชภูมิวันศุกร์ที่สองนะครับ โดยสจเปียกอุทัยและก็คุณวิชัยปั้นงามมีวันที่สามด้วยนะครับสองวันชมฟรีทั้งสามทั้งสองวันครับวันเสาร์ที่สามก็มีคู่มวยคู่เอกครับเมาคลีเบชอวดเจอเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยสิงห์ดำกาแฟโฟกัสอัดกับหยกคีรีที่เอ็นมวยไทยศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มเจอยางดำจิตเมืองนนท์ชาติอนันต์อภิชาติมวยไทยเจอสิทธิชัยสอเดชพันธ์เพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้วเจอซุปเปอร์บอลสิทธิ์ยอดธงคู่มวยยิ่งใหญ่ทั้งสองวันครับสองกับสามมกราคมต้อนรับพศใหม่ที่สนามมวยชั่วคราววัดคลองเคียนตำบลท่าสุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีครับ
นั่นศุกร์เสาร์นะครับส่วนวันอาทิตย์
ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมวยคู่นี้ครับ กำนันจเรพวงนุ่นครับกำนันตำบลเขาทองอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ เป็นกำนันแหนบทองคำด้วยนะครับ มาคล้องพวงมาลัยให้กับมวยคู่นี้ครับ ทางด้านกำนันจเรก็บอกฝากรายการด้วยนะครับวันที่สิบสองตรงกับวันจันทร์ปีใหม่เหมือนกันสิบสองมกราคมวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีเจอดอกไม้ป่าท็อปเฟริยิม มีทีเด็ดช้างนครศรีเจอจอมโหดเจพีพาวเวอร์
มี นี่มีรางวัลพิเศษด้วยครับ
นี่ครับ เอามีพิเศษด้วย
อ่า
อ่ะ โอ
อ่าเหน็บเห้น็บกางเกงเลยครับ
ครับ ฝากด้วยนะครับวันที่สิบสองมกราคมที่สวนน้ำทานคี